หาผลลบ เจ็ดสิบสาม ลบ หก ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นสาม หลักหน่วยเป็นหก สาม น้อยกว่าหกนะคะ ยังทำการลบไม่ได้ มีอยู่สาม ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสาม เจ็ด ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ หก สิบสาม ลบ หก หกแล้วนับให้ถึงสิบสามค่ะ ชูขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้วนะคะ หกแล้วต่อไป เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ด ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย สิบสาม ลบ หก เท่ากับ เจ็ด ทำการลบหลักสิบ หลักสิบ เป็นหก หลักสิบ ไม่มีตัวลบ ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ หลักสิบเป็นหก เจ็ดสิบสาม ลบ หก เท่ากับ หกสิบเจ็ด